ถ้าเรามีอะไรที่จะช่วยเหลือได้ ในระหว่างที่เกิดภัยพิบัติ ไม่ต้องมาว่ากันว่าเป็นเพราะคนโน้นเป็นเพราะคนนี้เป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่ ไอ้นั้นมันเปล่าประโยชน์เราช่วยกันน่าจะดีกว่า ทุกคนมีลมหายใจ ถ้าไม่ได้หายใจทุกคนก็คือ ต้องกลับบ้านเก่า ฉะนั้นถึงว่าเราช่วยอะไรได้เราทำงานอะไรได้เราทำ
สำหรับหลวงพ่อองค์ไหนที่เดินลงบันไดไม่ได้นะครับ ชิดด้ามขาแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ จะมีเจ้าที่ขึ้นมาฉีดให้ด้านบนนะครับ
มันเป็นภัยพิบัติอันใหญ่หลวง ทั่วโลกกระเทือนกันไปหมด หนักกว่าสงครามโลก สงครามโลกมันเกิดขึ้นเป็นจุด แต่โรคระบาด มันเกิดขึ้นไปทั่วโลกมันไปถึงทั่วโลก ตอนอย่างทองภูมิวันนี้ตรวจไปร้อยกว่าคนติดไปยี่สิบสามคน ใครเป็นบุคคลที่มีเวลาในโลก ไปดูจตุนิมิตของพระเจ้า สี่อย่าง ความแก่ความเจ็บความตาย สมณะนักบวชพระเจ้าอุทานออกมาว่ายังไง คนแก่ เราต้องมานั่งรอให้มันแก่เราจะต้องมานั่งรอให้มันเจ็บไข้ได้พยาธิเหรอ เราจะต้องมานั่งรอให้มันตายเหรอแต่พอไปเห็นสมณะนักบวชพระโพธิสัตว์บอกว่าเออบุคคลนี้เป็นบุคคลที่มีเวลา ได้ไข้ควรไต่ตองหาช่องทางที่จะออกจาก ความแก่ความเจ็บความตาย ทำไมพระโพธิสัตว์ถึงอุทานออกมาได้ว่า บุคคลนี้เป็นบุคคลที่มีเวลา แต่พระโพธิสัตว์ท่านบอกว่าสมณะนักบวชนี้เป็นบุคคลที่มีเวลา ไม่ต้องมานั่งรอให้มันแก่ให้มันเจ็บให้มันตาย มาหาทางออก จากความแก่ความเจ็บความตายนี่ ถ้าเป็นบุคคลที่มีเวลาบัดนี้อย่างสมณะนักบวชพวกเรา ที่เป็นชาวพุทธ ที่มาบวชเป็นพระสงฆ์ ก็เป็นบุคคลที่มีเวลา
โอ้โหได้หมดเลยทั้งทุกทุกคนทุกชนชั้นเลยดีกว่าว่าได้เพราะว่าทุกคนต้องการ
วันนี้ทั้งหมด ถ้าช่วงบ่ายแค่สองร้อยคนผมจะไม่แจกคิวนะครับ
ต้องการการช่วยเหลือ
เพราะมันอยู่ข้างหน้าก็คือมาก่อนอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เณร
มันให้ทีละเยอะเขาไม่ต้องห่วง
ฆราวาส
เนาะ
เด็กผู้ใหญ่
จะเอา
ต้องการหมดเพราะช่วงนี้มันเป็นวิกฤต
ครึ่งหนึ่งนะครับสลับกันไป
มันทั่วประเทศทั่วโลกเลยก็ว่าได้
เพราะโคราชไม่มาเดียว
ถ้าช่วยกันได้ถือว่าดีมากเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็ประชาชนก็แย่การงานก็แย่โอ้แย่ทุกอย่าง การทำมาหากินก็แย่ อันไหนแบ่งเบากันได้ถ้ามี กำลังพุทธศาสนาแล้วก็ช่วยผู้คนเนี่ยถือว่าได้บุญมากเลย
โอ้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย คือเขาเขาเห็น โยม คนที่ทำทาน คนที่สร้างทานบารมีให้กับตัวเองโดยการมา บำรุงบำรุงเกี่ยวกับศาสนาในการให้ค่าใช้จ่ายในการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นสิ่งที่เขามองการไกล
เชื้อตัวนี้มันมาทางอากาศ พอเรามีภูมิคุ้มกันแล้วมันเข้ามาในร่างกายของเรามันตายหมดมันไม่มีเชื้อในร่างกายฉะนั้นอาศัย พระศาสนาในระหว่างที่เกิดโรคระบาดที่จะช่วยเหลืออะไรได้ชักนำอะไรได้ มีกำลังพอที่จะทำอะไรได้ อย่างอาจารย์ก็ได้ทำสั่งไอ้ซิโนฟาร์มมาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ มา หนึ่งพันสองร้อย โดสเอาบริจาคให้จุฬาภรณ์ไปสองร้อยโดสแล้วเราเอามาฉีดที่นี่ห้าร้อยคนฉีดพระสงฆ์ไปเท่าไหร่สามร้อยบ่แล้วผู้คนอีกที่อยู่บริเวณในเขตวัดหรือพวกที่ช่วยเหลืองานของวัด ไปสองร้อยกว่าคน เจ้าคุณทหารลาดกระบังก็ให้เครื่องตุให้รถ นิรภัยมา อีกคันหนึ่งก็เอาไปตรวจวันนี้
ก็คือดีใจนะคะที่ทางหลวงปู่ได้ เมตตาให้กับคณะครูของโรงเรียนเราในการได้รับวัคซีน เพราะว่าคณะครูของเราก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มด่านหน้ากลุ่มที่ อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนนะคะ ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงสูงต่อการ ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
ความรู้สึกที่ได้รับวัคซีนจากหลวงปู่สาครนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ หลวงปู่สาครธรรมวุฒโธกับคณะผู้บริจาคนะคะ ที่ได้จัดหาวัคซีนมาให้ในครั้งนี้ค่ะทำให้คณะครูแล้วก็ชาวบ้านในชุมชนนะคะ ได้ฉีดวัคซีนในครั้งนี้ทำให้เขาไปประกอบอาชีพได้อย่างมั่นใจมากขึ้นทำให้โรงเรียนได้เปิดทำการเรียนการสอนนะคะ โดยที่หมดความกังวลไปได้ในระดับหนึ่ง
ด้วยความที่หลวงปู่ได้จัดสรรวัคซีนมาให้นะคะ ก็จะเป็นผลดีทั้งบุคลากรทางการศึกษาด้วย นักเรียนก็จะมีความเชื่อมั่นที่จะได้เรียนกับเราด้วยนะคะ แล้วก็ทางชุมชนก็จะมีความยินดีแล้วก็โอกาสที่จะเปิดให้ลูกๆหลานๆได้เข้ามาเรียนได้อย่างมั่นใจค่ะ
ดีมากเลยค่ะ เพราะชาวบ้านแถวนี้ จำนวนเยอะที่หลวงปู่ทำให้ก็คือว่าได้มาฉีดกับหลวงปู่ส่วนใหญ่เลยค่ะ ทุกคนก็รู้สึกว่าเออปลอดภัย
พอดีเราก็ต้องหาอาหารตามตามป่าด้วย หน่อไม้เอ่ยอะไรเอ่ยผักหญ้าอะไรที่นั่น แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือหลวงปู่ <laughs> ได้อนุเคราะห์เรา
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะ ที่เป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะคะ และผู้ที่ไม่ได้ เข้าถึงวัคซีน
เขาแม้เขาจะมีเงินซื้อแต่เขาก็ไม่ได้มีโอกาสรับวัคซีนหรือมีอีกหลายๆคนที่เขาไม่ไม่มีเงินซื้อค่ะเขาก็ได้รับวัคซีน ฉะนั้นการที่เขาได้รับวัคซีนในครั้งนี้ค่ะ มันสามารถทำให้เขามั่นใจในการไปประกอบอาชีพได้มากขึ้น
ก็ศรัทธาในตัวหลวงปู่มาก แล้วพอดีหลวงปู่มีโครงการนี้ก็เลยได้มีโอกาสเข้าร่วมฉีดวัคซีนกับทางวัดกับทางหลวงปู่ค่ะ ก็ภูมิใจมากๆค่ะ มั่นใจขึ้นว่าเออถ้าเราได้ผ้าติดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ถึงกับเสียชีวิตนะคะ
จะได้ทยอย
มัน มันเป็นสิ่งที่ท่านให้มาตลอดน่ะ
อ่ะ นิมนต์สององค์ครับ
กับ
เอาใบมานี่กันเดี๋ยวไปดู
กับกับไม่ว่าลูกศิษย์ลูกหาไม่ว่าพระ
นี่มานั่งช่วยคนตรงนี้ก่อนง่าย
ท่านมองกว้างอ่ะ
เพราะตรงนั้นแทบไม่มีอะไรหรอก
มองมองกว้างแล้วก็มองเห็นมองเห็นโทษและประโยชน์
ครับเอาเชิญนะ เดี๋ยวหลวงพ่อไปตรงนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวผม
ขอบคุณทุกคนที่อนุเคราะห์พวกเรา
เดี๋ยวผมยื่นให้
<laughs> แล้วก็พุทธศาสนา
รู้สึกขอบคุณหลวงปู่สาครธรรมวุฒโธนะคะแล้วก็คณะผู้บริจาคนะคะที่ที่ได้ระดมเงินนะคะมาให้กับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ค่ะทำให้ชาวบ้าน แล้วก็คณะครูที่จะต้องพบปะผู้คนส่วนมากค่ะเขาเขาได้รับวัคซีนแล้วเขาก็ได้กลับไปทำงาน
ค่ะ ก็ต้องกราบนมัสการหลวงปู่สาครนะคะ ที่ได้เมตตาให้กับประชาชนในพื้นที่ชาวทองผาภูมิของเราได้เข้าถึงวัคซีนในการป้องกันเชื้อไวรัสในการแพร่ระบาดในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ถ้าเรามีอะไรที่จะช่วยเหลือได้ ในระหว่าง ที่เกิดภัยพิบัติ ไม่ต้องมาว่ากันว่าเป็นเพราะคนโน้นเป็นเพราะคนนี้เป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่ ไอ้นั้นมันเปล่าประโยชน์เราช่วยกันน่าจะดีกว่า ทุกคนมีลมหายใจ ถ้าไม่ได้หายใจทุกคนก็คือ ต้องกลับบ้านเก่า ฉะนั้นถึงว่าเราช่วยอะไรได้เราทำงานอะไรได้เราทำ
เราก็จะพยายามทำตัวเองให้มันให้มันเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนาของเราเหมือนกัน